นิโคล เทริโอ ยอมทุ่มไม่อั้นเพื่อให้ลูกชายได้ทำสิ่งนี้ นิโคล เทริโอ ได้ให้สัมภาษณ์ในฐานะแขกรับเชิญผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งเธอได้ควงคู่มากับลูกชาย มาเปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการ แน่นอนว่ากลับมาคราวนี้น้องทิกเกอร์นั้นโตเป็นหนุ่มแล้ว หน้าตาดีหล่อเหลาซะด้วยซึ่งถ้าย้อนภาพไปในวัยเด็กของน้องทิกเกอร์นั้น น้องเขาชอบเล่นดนตรีมาก เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยล่ะค่ะ คุณแม่ก็เป็นนักร้อง คุณพ่อก็เป็นนักร้อง นั่นคือแรงบันดาลใจของน้องทิกเกอร์เอง ด้วยที่อยากจะทำตามความฝัน รู้หรือไม่ว่าค่าเทอมในการเรียนครั้งนี้นั้นสูงใช่ย่อยเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณแม่นิโคลคำนวณเงินต่อปี ต่อเทอม ผ่านทางรายการ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 6 ล้านนี่แค่ค่าเทอมนะคะ ส่วนค่ากินเฉลี่ยและจิปาถะอยู่ที่ 4 ล้านกว่า รวมๆแล้วอยู่ที่เกือบ 10 ล้าน ซึ่งการคำนวณของคุณแม่นิโคลในครั้งนี้ บอกเลยว่าทุกอย่างภายใน 4 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าคุณแม่นิโคลยอมทุ่มไม่อั้น เพื่อให้ลูกชายได้ทำตามความฝันเลยแหละค่ะ ถ้าถามถึงไอดอลในดวงใจของน้องทิกเกอร์แล้ว ก็คงหนีไม่พ้นคุณพ่อแมว จิรศักดิ์อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทิกเกอร์ได้เรียนจบปริญญาตรีไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ